สยามสแควร์ จากแปลงผักและบ้านเรือนสู่ศูนย์รวมร้านค้าความบันเทิงแห่งยุคสมัย แม้ยุคนี้จะมีห้างและคอมมูนิตี้มอลล์เกิดขึ้นมากมาย แต่สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในกรุงเทพมหานคร ของคนรุ่นใหม่ที่ห้างหรือย่านไหนก็ยังโค่นไม่ได้ คือสยามสแควร์ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีปรับปรุงพื้นที่ไปแล้วกี่ครั้ง สยามสแควร์ก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยว และเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆ เสมอมา แต่กว่าจะมาเป็นสยามสแควร์อย่างทุกวันนี้ บริเวณนั้นเคยเป็นอะไรมาก่อน พื้นที่สยามสแควร์อยู่ภายใต้การดูแลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมัยที่เมืองยังไม่ขยายตัวมากนัก บริเวณดังกล่าวที่อยู่ในย่านปทุมวัน เป็นแปลงผักมีผู้คนมาตั้งบ้านเรือนอยู่ประปราย ส่วนย่านท่องเที่ยวยุคนั้น ทศวรรษ 2490 ถึง 2500 จะอยู่แถววังบูรพา เข้าสู่ช่วงต้นทศวรรษ 2500 ย่านปทุมวันเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้น เป็นผลจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ มีที่มาจากนโยบายการพัฒนาประเทศสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมืองขยายตัวจนมาถึงสี่แยกปทุมวัน ประกอบกับจำนวนนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มีมากขึ้น รัฐบาลจึงมีความคิดพัฒนาย่านปทุมวันให้มีศูนย์การค้าเพื่อความบันเทิง ปี 2505 พลเอกประภาส จารุเสถียร อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีคำสั่งให้สภามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินแผนงานพัฒนาพื้นที่เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ จึงได้มีการถมแปลงผักและเวนคืนที่ดินบริเวณนั้น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ว่าจ้างบริษัทเซาท์อีสต์เอเชียก่อสร้างจำกัดหรือซีคอนมาพัฒนาที่ดินราว 63 ไร่ให้กลายเป็นแหล่งรวมความบันเทิงหลากชนิด เพื่อรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของคนกรุงเทพมหานคร ที่มีกำลังซื้อมากขึ้นเกิดเป็นศูนย์การค้าอาคารพาณิชย์ 3-4 ชั้นตลาดโรงหนังโรงแรมลานโบว์ลิ่งไอซ์สเก็ตและอื่นๆ แผนงานทั้งหมดดำเนินการเสร็จสิ้นในปี 2507 ใช้ชื่อโครงการว่า ปทุมวันสแควร์ ก่อนจะมีการหารืออีกครั้งระหว่างผู้บริหารโครงการ และเปลี่ยนชื่อเป็น สยามสแควร์ เพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่ครบวงจรของโครงการ แม้สยามสแควร์จะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงชั้นนำ แต่ก็ไม่ง่ายนักที่จะดึงดูดวัยรุ่นหรือชนชั้นกลางให้เข้ามาใช้บริการ เพราะต้องแข่งกับศูนย์รวมความบันเทิงที่มีมานานและติดลมบนไปแล้วอย่างย่านวังบูรพา กระทั่งภายหลังเมื่อมีการพัฒนาสยามสแควร์เพิ่มเติม เช่นโรงภาพยนตร์สยาม เปิดปี 2510 โรงภาพยนตร์ลิโด้ เปิดปี 2511 โรงภาพยนตร์สกาล่า เปิดปี 2513 และการสร้างห้างสรรพสินค้าสยามเซ็นเตอร์ เปิดปี 2516 จึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงทศวรรษ 2520 สยามสแควร์ได้กลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร อีกทั้งไม่ไกลกันนักก็มีการสร้างห้างมาบุญครอง เปิดปี 2528 บวกกับเมืองที่ยิ่งขยายตัวย่านปทุมวันที่ครอบคลุมสยามสแควร์จึงเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการค้าของกรุงเทพมหานครอย่างเต็มตัว เข้าสู่ทศวรรษ 2530 สยามสแควร์กลายเป็นแหล่งบันเทิงที่ฮิตที่สุดของวัยรุ่น มีร้านค้าร้านอาหารโรงเรียนกวดวิชาและอื่นๆ รวมถึงเป็นสถานที่ที่แมวมองจะมาสอดส่องชักชวนวัยรุ่นหน้าตาดีที่มีแววเข้าสู่วงการบันเทิง กล่าวได้ว่าภาพของสยามสแควร์ที่เราคุ้นเคยกันดีในปัจจุบันเกิดขึ้นช่วงนี้ ในทศวรรษ 2540 เมื่อการเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นจากการเปิดบริการรถไฟฟ้า BTS สถานีสยามในปี 2542 ก็ได้มีการปรับปรุงสยามสแควร์ขนานใหญ่ และมีการก่อสร้างห้างสรรพสินค้า สยามพารากอน ที่เปิดให้บริการในปี 2548 เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากขึ้น ปัจจุบันนอกจากสยามสแควร์จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งและแหล่งแฮงเอาท์ ยังเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คนทุกกลุ่มได้มาเข้าร่วม สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้เป็นอย่างดี